ก็สวัสดีครับผมเมื่อนี้อยู่กับช่องกินเที่ยวครัวอีสานนะครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้ผมจะพา เด็กน้อยอยากได้โทรศัพท์
กระเติมหนึ่งพุ่นละ
<laughs> เด็กน้อยอยากได้โทรศัพท์แอลมาหลายมือเลย
เติมหนึ่งอยู่เติมหนึ่งอยู่
แหมว่าจะพานางไปซื้อโทรศัพท์ครับผม ส่งไก่หมู่บ้านพาไปส่งไก่ ส่งไก่กับพวกมื้อนี้อยากได้โทรศัพท์แล้วไหม ได้ จัดแนวจักบาทนี่ผู้ขี้แห้งแต่ เดี๋ยวเราสิไปซื้ออยู่
ศูนย์เทเลวิท
ศูนย์เทเลวิทกันนะครับ
อุทุมพรนี่เหรอ
อยู่โซนแถวบ้านนี่แหละครับผม เดี๋ยวออกนอกช่วงนี้โควิดออกนอกพื้นที่ไกลๆกับบ่ได้แล้วครับ นะครับเอาปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ แต่มื้อนี้ มื้อเสียตังค์ ไปครับเดี๋ยวเจอกันที่เทเลวิทเลย ครับ เด็กหน่อยมาซื้อโทรศัพท์ โอ้รับเครื่องเลยตัวนี้ ลุกไว้ครับก็เอิ้นเอาโทรศัพท์ลุกไว้ครับ ถ่ายรูปรับเครื่อง ดีใจดีใจ
ตัวนี้
ซื้อไหม นี่
ตัวนี้ค่ะ
เห็นบ่
เอาตัวนี้
ว่ามีอันนี้ Samsung Hero เนาะมี Hero เนาะ
อยากใส่อยู่เลย
Samsung Hero ซื้อให้
มันทนดี
จริงๆแล้วโทรศัพท์มีนะครับโทรศัพท์เป็นมีนะครับแต่อยากได้อีก เครื่องหนึ่ง ส่งไกลมือเดียว เดี๋ยวรอเครื่องครับ ดีใจดีใจดีใจได้โทรศัพท์ ได้โทรศัพท์ เอวมาก บ่ได้แน่ ครับรอเครื่องตอนนี้นั่งรอเครื่องครับ ไหนรอ <laughs>
มีเงินซื้อสมีบาทหนึ่งเพิ่นจะว่า
ส่งไกลมือเดียวอยากได้โทรศัพท์ครับ เดี๋ยวรอเครื่องนะครับ โอ้ครับเนี่ยครับบริการดีมากเลยพี่ เรียบร้อย ขอบคุณครับ ครับ เอาบ่บอกกันเลยบ่ไปเลยบ่
ไปเลย
ได้ของไปเลยบ่ อื้อ
นี่หยังไปบ้านของ
อิหยังอีก
จะอยู่ให้หยังไว้บ้านของนอน
ดีใจดีใจ ได้ของเราบ่สนใจกันเลยแหมเอา เดี๋ยวคุยกันก่อน ยางเร็วแท้ ฮะได้ของแล้วบ่สนใจเลยบ่ ได้ของแล้วบ่สนใจกันเลยแหม
ก็ได้แล้วเนาะ
ให้โชว์ดิโชว์นี่ครับนี่ครับใหม่ๆสดๆร้อนๆเนี่ยครับ
หามตกนะตกมาเขาบ่รับประกันเลย
พามา ซื้อโทรศัพท์ครับผม
เขาบอก
เลยความอยากได้ของ
ให้รับประกันอยู่แต่เขาบ่รับประกัน
นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยกะฝากไว้แค่นี้แหละครับมื้อนี้เพิ่นก็สินอนหลับอะล่ะอยากได้มาหลายมื้อแล้ว นะครับถึงพามามื้อนี้ ครับอ่ะ จะได้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับฝาก กดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามให้น้ำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวผมเองนะครับผม กินเที่ยวครัวอีสานครับมื้อนี้พาโอ้ ได้โทรศัพท์แล้วก็ย่างออกมาเลยแหมบ่สนใจกันเลยแหม ได้ก็ฝากผลงานนะครับบ๊ายบาย